เสียบไปลิโป้อุ้ยตายนี่แหละตายได้นี่ตายได้นี่พ่อใหญ่ เออเอาเลยครับอ่ะสวยแล้วครับ first blood มาฮะคุณลุงอ้วนอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง <laughs> โอ้โหเปเลสป่าอยู่นี่ครับชึบปั๊บ โอ้โหโดนตัน เออไม่น่ารอดไม่น่ารอด
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ID เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ID เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
ฮันแน่เห็น Ryoma ก็อย่าเพิ่งกดออกเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น <laughs> เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผมใน Just กเดิมกับรายการ Just4Game นะครับวันนี้ผมจะ นำพาทุกคนนะครับมาดู combo ที่ เรียกได้ว่าเป็น meta บราซิลก็ว่าได้นะฮะยีน่า roam นะครับบวกกับ Ryoma นะฮะซึ่งเสียงนี้เนี่ยผมอัดมาจากอนาคตนะครับในเกมเนี่ยผมตอนที่ผมเล่นเนี่ยคือยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะโอเคเดี๋ยวตัดไปในช่วงที่ผมเล่นสดเลยแล้วกันนะฮะในเกมนะครับว่าผมอึ้งขนาดไหนนะฮะ <laughs> ว่าคนนี้เขาเอายีน่ามา roam ได้โหดจัดๆบวกกับ Ryoma ของผมนะครับไปเลย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรกันครับอีหยังกันเนาะโอ้โห ฝั่งตรงข้าม <laughs> ถึงกับปากสั่นกันเลยครับโอเคฮะฝั่งตรงข้ามนี่เหมือนจะเป็น โอ้โหโคตร standard เลยนะครับมาเพื่อเก็บดาวเลยนะครับแต่ฝั่งเรานี่คือ ยีน่าน่าจะ roam นะฮะยีน่าน่าจะ roam <laughs> โอเคนะครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะอยู่กับผมนิจัสกเดิมกับรายการ Just4Game นะครับอยู่กับ Ryoma กันอีกแล้วนะฮะสัญญาว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายคลิปต่อไปจะไม่เป็น Ryoma ละ <laughs> 3 คลิปต่อกันแล้วนะครับโอเคก่อนอื่นก่อนใดเดี๋ยวเขาจะทำอะไรงั้นหรือ ทำไมเขามาดักตรงนี้บัฟแดงบัฟแดง นะครับเกมนี้ผมกด2มากับ Hayate นะฮะเพราะฉะนั้น อุ้ยจะเอ้ยได้ป่าวะโอเค เพราะฉะนั้น3คนนี้น่าจะมาด้วยกันนะฮะยีน่าตูเรนแล้วก็เอ้าบัฟเราโดนเข้าแล้วเพื่อนนู่น ตัดบัฟมัน ตัดบัฟมันให้ขาดชับชับชับโอเค ลิโป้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 โอ้โหใหญ่จังลิโป้โอ้โหใหญ่จังอย่าทำยีน่าผม ยีน่าได้แดงไปเออตัดให้หมด เสียบไปลิโป้อุ้ยตายนี่แหละตายได้นี่ตายได้นี่พ่อใหญ่ เออเอาเลยครับอ่ะสวยแล้วครับ first blood มาฮะคุณลุงอ้วนอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง <laughs> โอ้ย โอเคครับผมโอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะมันก็ได้อยู่นะมาครับ ตัดต่ออู้ อ่ะเอาให้หมดเอาให้หมด ไม่เหลืออะไรเลย <laughs> ป่าบับบน <laughs> ป่าบนไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้ หนูข้าเป็นเวเลสป่านะนี่ไงมาแล้วโอเค ผมต้องถอยแล้วโอ้ยจับปั๊บโอ้ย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 อย่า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 ทำกันอย่ารังแกฉันอย่ามารังแก Ryoma ตอนที่ Ryoma ยังไม่มี ulti เพราะว่าเรานั้นสวนไม่ได้ หลบก่อนครับมาส่องขนาดนี้นะครับ เวเลสไม่สี่เลยเวเลสเสีย self เสีย self เลยตอนนี้โอเค อู้ตัดคลิปเขาก็ยังไม่สี่นะ นี่แต่ปลาเราสี่ไปแล้วนะฮะปลาเราเป็น Airi นะครับในเกมนี้ บอกเลยว่า เอามังกรเล็กต่อฮะ จะมา trade ไหมจะมาไหมมาไหมรออยู่นะรออยู่นะถ้าจะมาก็รีบมา เออได้ไปแล้ว พี่โป้ทำอะไร อุ้ยหนีว่ะเฮ้ย โอ้ยไหวไหมเนี่ยเพื่อน โอ้โห เออโอเค อ้าว จะโอ้โหบังอาจมากๆเลยผมทำไมคุณบังอาจมาทำ ป่าผมแบบนี้ล่ะครับโอ้ย โอ้ยบัฟแดงมาอีกแล้วตัดไปสวยงามครับ เมื่อกี้ผมนึกว่า Airi จะไหวนะผมก็เลยวิ่งไล่ลิโป้หนีไปให้นะฮะ สรุป Airi ไม่ไหวเว้ย <laughs> Airi สู้เวเลสไม่ได้โอ้โหโอเค รู้แล้วฮะเริ่มรู้แล้วโอเคเราต้องช่วย Airi เรื่อยๆ โอ้โหอยู่ นก ปึ๊บปึ๊บ ดูเลือดจับเสียบป้า ฮัจจะป้าเฮ้ยอุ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 ้ย หลบเข้าป้อมก่อนครับ ยังไงช็อตเดอร์โอ้โหสวยงามมากครับ เอาละครับในจังหวะนี้นะฮะเราก็กลับบ้านกันก่อนนะ <laughs> โอ้โหเรียบร้อย เฮ้ย มันได้อยู่นะเนี่ยคอมตัดป่า เออว่ะผมก็วิ่งตามเขาแบบสไตล์ offlane นะฮะโอ้โหดูเขาเล่นอุ้ย ยีน่า roam น่าเล่นมากเลยผมต้องไปหัดบ้างแล้ว นะครับ เป้เลสป่าอยู่นี่ครับชึบปั๊บ โอ้โหโดดตัน ไม่น่ารอดไม่น่ารอด ได้ buff มาใช้ด้วยนะครับไม่รู้ว่าเอามาทำไมนะ <laughs> เรือแต่ buff ฟ้าเอา buff ฟ้ามาทำไม ลด cooldown นิดนึงก็ดีโอเค แต่เลนบนเราเหมือนว่าจะโดนแล้วฮะต้องรีบต้องรีบไปแลนแลนแลนแล้วมะพนุ่มแลนหันหันแลนหันหัน ชึบ อุ้ยไม่ติด bug เฉยโอเคปกติตรงนี้มันจะติด bug นะฮะ โดดแบบเฉียดกำแพงนี้จะสามารถโดดได้2ทีนะครับ ไม่มีโอเค ถ้ามีจะมีเสียง เรียกว่าผมเริ่มชินกับ skin นี้แล้วนะโอ้ยโอ้โหยังลัดได้อยู่เนาะพอนม ไม่ได้คุณจะมาลัดนกผมแบบนี้ไม่ได้ ก่อนเล็กต่อฮะ Airi อยู่กับ Airi เฮ้ยผมจะไม่ทิ้งคุณแล้ว Airi อุ้ย มาสุดใส่สุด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 แข็ง ฮึบจับอ่ะเออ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  เฮ้ยเหมือนจะมีประเด็นข้างล่างขอมาหน่อย เฮ้ย เลือดน้อยๆแบบนี้แล้วเป็น mage ด้วย bye bye ครับผมแรงมากนะฮะเซตนี้บอกเลยว่า the best ใน patch นี้มากๆ <laughs> เซต damage ล้วน ลิปโป้ลิปโป้โอ้โหใหญ่จังหลายคนถามผมว่าผมใส่ rune อะไรให้ Ryoma นะฮะซึ่งเอาจริงๆผมก็ทำคลิป Ryoma ไปหลายคลิปนะผมขี้เกียจแปะ เกี่ยวกับเรื่อง rune แล้วนะฮะ หลบก่อนโอเคผมจะบอกตรงนี้เลยละกันนะฮะถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะ rune ที่ผมใส่ให้ Ryoma ประจำเลยก็คือ rune เจาะร้อยตีไวนะครับ ส่วนใครจะเปลี่ยนเป็น Assassinate ก็ได้นะฮะ ไม่ว่ากัน แต่ผมถนัดเรื่องตีไวซะมากกว่า ผมว่ามันเคลียร์เลนไวนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราได้ฟาร์มเนี้ย rune ตีไวช่วยได้เยอะนะฮะ ดิโป้ ชึบชึบ จริงๆความแรงมันก็ไม่ต่างอะไรกันเยอะนะฮะ เรียกได้ว่าใส่ Assassinate ก็ มันจะตีช้าลง แต่มันจะแรงขึ้นนิดนึงนะครับ เรียกว่าแทบไม่เห็นความต่างก็ต่างอยู่แต่แบบแทบไม่เห็นความต่าง <laughs> โอเค อุ้ยเขา warp นี่ว่า มา แทงรถนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไอ้รถไอ้รถ อุ้ยไม่โดนอีก นึกว่าจะโดน นึกว่าจะโดน แตกแล้วครับ ได้บนอย่างสวยงาม นี่ damage ไปเลย ไม่ต้องเล่นกับลิปโป้เยอะนะ เพราะว่าเขาดูดเลือดสวนยังไง Ryoma ก็ยัง อุ้ยโอ้ยเกือบ ลิปโป้ดูดเลือดสวน Ryoma ก็ยังเป็นตัวที่ไม่ชอบอยู่ดีนะ เฮ้ย ชึบปั๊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 บ เฮ้ยได้ โอ้โห แบบนี้ แบบเฮ้ยนึกว่าอยู่คนเดียว โอ้โห อุตส่าห์ได้บัฟแดงมาจะ <laughs> นึกว่ามันอยู่ล่างกันหมด โอ้โหมันอยู่นี่กันหมด ตั้งแต่เมื่อไหร่ ฝากแก้แค้นด้วยครับ สวยครับ โอ้โหผม โอ้เมื่อกี้ได้บัฟแดงมา ผมว่าจะฟิกเข้าไปฆ่าลิโป้อะเพราะว่า มี slow แล้วไง ฟิกเข้าไปแล้วเจอต่อ <laughs> อยู่ 3-4 ตัว โอ้โห นึกว่าเขาอยู่ล่างกัน เป็นที่ไหนได้เนี่ยมันกองโจรชัดๆ เอาละครับ สลับเลนครับผมชึดตึ๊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 ดแล้วพิมพ์อะไรกันครับเนี่ย รู้สึกว่าจะมีการพิมพ์ด่ากัน มีไฟ มีไฟ มีไฟมาอยู่ มาอยู่ มาอยู่ ชึบ ตัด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 แคกดู cancel โอเค ฮึบ ฮึบ เลือดน้อย สอย โอเค โอเค มาครับ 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 ชึบ ปุ๊บปุ๊บ บน อุ้ย มันจับยังอะ ไม่รู้ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ อย่าเพิ่งเข้าไปดีกว่าฮะ ก็ต้องให้โรมิงโดน <laughs> เป็นคนโดนจับ เป็นคนโดนกระทำนะครับ ซึ่งโรมิงก็คือยีน่า <laughs> ถ้ามันจับยีน่าเราก็แทงมันเลยนะ เลสเตอร์ ข้อดีของมันก็คือมันจับก็จริง แต่ว่า ถ้ามันจับปุ๊บแล้วมันโดน stun นะครับ มันเจอตัว stun เยอะๆเนี่ย อย่างเช่นเราแบบนี้นะครับ เขาก็เล่นไม่ได้นะฮะ จับปุ๊บโดนเราแทงปั๊บหมดเลยนะ <laughs> ulti นี้ก็หมดเลยนะ มาหยิบตัวให้ถูกสถานการณ์นะครับ พยายาม draft ตัวให้ได้เปรียบ แต่เกมนี้ผมพิศวงมากเลยว่ะ โอ้โห ดักก่อน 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 จึ๊บ โอ้ย โอ้ไม่ ตายเปล่าวะฮึบเจ้า พัดเร็ว เยอะ ตาย ไม่ตายครับ <laughs> นึกว่าจะตาย ไม่ได้โอเค ดูเลือดบัฟฟ้าบัฟฟ้าบัฟฟ้าทับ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 โอ้โหดีนะมี skill ดูดเลือด ไปแล้วครับหาดูเลือดฮะหาดูเลือดครับตอนนี้ <laughs> ไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะ Ryoma นะครับก็ หาดูดเลือด creep เอาบอกเลยอร่อยอร่อยนี่แป๊บเดียวก็ได้ก็กลับมาครึ่งหลอด ถึงแม้ว่าจะไม่ได้หยุดได้ช่วยได้หยุดดูดแบบเยอะแยะเอ้ยแล้วอะไรกันเอ้า โห holy sis เรียบร้อยครับทุเรนเก็บไปฮะ ในจังหวะนี้เสียบพันโอ้โหตายเลยเฮ้ย โอ้ว้าว Ryoma เกมนำนี่มันช่างดีจิมๆนะครับไปกันต่อฮะท่านผู้ชม โอ้ตอนแรกผมนึกว่าเกมมันจะเสียกว่านี้นะเนี่ย เพราะว่าเอายีน่ามา roam อะ แล้วฝั่งตรงข้ามเป็นแก๊ก ตายนะเนี่ยเพื่อนโอ้โหเกมนำขนาดนี้โดดเข้ามาแบบนี้ไม่กลัวอะไรเลยเหรอ ตีอ้าวนึกว่าคีบหมดเฮ้ยฮายะ งามครับ จะอ้าว โอ้ <laughs> ไปถึงตอนไหนเนี่ยยังไม่ได้ดูเลย ไปถึงตอนไหนวะ โอเคครับผม จบเป็นที่เรียบร้อยฮะ ที่หนึ่งครับ MVP <laughs> ชึบนี่โอ้โหได้ act แล้วได้ act ได้ acting เนี่ย skin ใหม่มันทำให้ผมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยวะ นะครับรู้สึกไม่เอื่อยเหมือน skin เก่าๆนะครับ <laughs> จริงนะ skin นี้รู้สึกว่ามันเวลากด ulti มันดูง่ายอ่ะเวลาเรา ulti อ่ะ ยีน่าก็ได้เหรียญทองเหมือนเราเลยฮะ อูเล่นดี โอ้โห จริงๆถ้าเป็นเพื่อนถ้าสมมุติเป็นเพื่อนกันแล้วแบบคอเกมดีๆเนี่ยเอายีน่าคู่ Ryoma ไปเวทตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ เฮ้ยผมว่าโอ้โหผมว่ามัน work มากเลยนะ เนี่ย เพราะว่ายีน่ามีใบใช่ปะ Ryoma ก็มีตันแล้วก็แต่ละคนก็ไม่ใช่เบาๆฮะ skill แต่ละคนต้นเกมแรงนะ <laughs> แรงมากเวทป่าได้ดีมากนะครับ เฮ้ยมันเป็น combo ที่ เป็น combo meta บราซิล <laughs> ต้องบอกแบบนี้เพราะว่าไม่เคยเจอเลยนะครับไม่เคยเจอยีน่า roam ตอนแรกผมว่าจะไม่อัดนะคลิปนี้แต่ว่าคนนี้เขาหยิบมาเขาหยิบมาแบบนี้ผมก็เลยเฮ้ยเผื่อมันมีอะไรแปลกๆผมก็เลยอัดไว้หน่อยนะ <laughs> เปิดคอมอัดเลยนะโอเคพออัดปุ๊บก็ได้เลยโอ้โหดีจัดนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะฮะลง Ryoma ให้รัวๆเลยนะครับคลิปหน้าไม่เป็น Ryoma แล้วนะฮะอาจจะเป็น spoil หนังหรือว่าเป็นตัวอื่นนะครับซึ่งผมก็รู้แหละทุกคนอาจจะเบื่อนะครับ ลงแต่ Ryoma พี่ลงตัวอื่นบ้างเถอะอยากดูตัวอื่นนะครับได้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 นะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกด sub กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้นัก cast เกมหน้าตาบ้านๆแบบผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ see you next time bye bye แล้วเจอกัน